ก็กราบสวัสดี FC เฮียหมีที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะจ้าทุกคนนะพบกับผมครับเฮียหมีที่รักช่องนี้เป็นช่องใหม่ฝากกด Subscribe กันคนละหนึ่งครั้งนะครับ FC ที่น่ารักของเรานะ เรามาอยู่ในช่วงของ Lucky Time ในกลุ่มเป็นยังไงกันบ้างนะโบะ โอ้โหดูดิสมาชิกเป็นหมื่นคนแล้วนะมีโอ้โหเอาจริงๆนะผมมีกลุ่มมากกว่านี้ทุกคนนะแต่ผมเข้าไปไม่หมดทุกคนนะโอ้โหมันเยอะซะเหลือเกินทุกคนนะในกลุ่มมาช่วงเที่ยงเป็นชิปสมิธแจ้งเข้ามามีเกมแปะ Caishen wins ที่เรากำลังจะเล่นด้วยนะทุกคนนะโอ้โห มีหลายเกมมากมายเลยนะ ในกลุ่มก็จะบอกถึงวิธีการเล่นเทคนิคการเล่นแต่บอกไว้ก่อนเลยว่ามันก็ไม่ได้ 100% นะอยู่ที่วิจารณะจักรยานของแต่ละท่านทุกคนนะโอเคดูดิแต่โอ้โหในกลุ่มโบ๊ะบ้าขนาดไหนดูดิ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 ไม่ต้องดูเยอะนะครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กำลังใจนะชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นงดเล่นตามนะครับวันนี้เราจะมาล่า Caishen wins กันหน่อยหลังจากไม่ได้มาลุยกับมันตั้งนานทุกคนนะในช่วงเวลาของ Lucky Time จะเป็นยังไงไปกันเลยฮะ go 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 ต่อมาต่อฮัลโหลมาต่อเพื่อนโอ้ยกับทุน 2,000 กว่าทุกคนนะ วันนี้เราจะมาลุยแปะ Caishen wins กันหน่อยแล้วกันนะทุกคนนะ FC มีอย่าลืมเข้ากลุ่มปักหมุดใต้คอมเมนต์นะเพื่อน วันนี้ไม่มีเทคนิคอะไรมาเล่นทุกคนนะแต่มาเล่นในช่วงเวลาของ Lucky Time ใช่ไหม ก็จัดเทคนิคที่เราใช้ประจำดีกว่าเอาไหมเอาไหม โอ้โหโอ้โหไม่มีเทคนิคจะบู๊อย่างเดียวใช่ไหมจะบู๊อย่างเดียว ไม่ไปฮะไม่ต้องสนใจทุกคนนะ8 คูณ 8เราไม่เอาเพื่อนเราไม่เอาเพื่อนเราไม่เอาเพื่อนดอกแรกกูก็โดนซะแล้วโอ้โหเกือบโดนนิดหนึ่งเพื่อนนะ ไปต่อแล้วกันนะเพื่อน ได้อยู่มาต้องอย่างนั้นดิ โอเคบนต่อนะทุกคนนะ บอกเลยวันนี้จะไม่มีเทคนิคอะไรนะเราจะมาจัด อย่างเดียวกดสุ่มก็บ้าพลังไปเลยทุกคนนะใช่ไหมมันต้องอย่างนั้นดิ อ๋อ มันต้องอย่างนั้นเพื่อน10 คูณ 16พอแล้วนะไปฮะ ก็เป็น40 10 คูณ 16นะเพื่อนนะเป็นกำลังใจกันกด subscribe ด้วยนะใช่ไหมเพื่อน ลูกคิวได้อยู่เพื่อนแบบนี้ขอตัวไหนก็โอ้โห ว้า ได้อยู่ประทัดดอกนี้โอ้โห อ๋อย โอ้โหยังตามทุนยังอยู่เลยนะยังตามทุนกันอยู่เลยนะเอ้ยลูกเจไม่มาเพื่อน ได้อยู่โอ้โห ดอกนี้ประทัดดอกใหญ่ปึงปังมาเป็นหรือเปล่าปึงปังมาเป็นโบ๊ะปะ ไอ้ผ่างเพื่อน 4,608 ไปก่อนแล้วกันนะดอกแรกกันทุกคนนะโอ้ย อย่าเพื่อนมันต้องอย่างนั้นดิ ได้อยู่ลูกเจแบบนี้ขอลูกเองช่องหนึ่งได้อยู่โอ้โหเกือบเต็มแผงลูก10ช่อง3เพื่อนต้องมาแล้วล่ะ รับโอ้โหลูกเจได้อยู่เพื่อนลูก10ช่องหนึ่งรับโอ้โหหวายเชื่อมแบบนี้ประทัดด้วยนะรับโอ้โหลูกคิวช่อง3เพื่อนต้องมาแล้วล่ะมันต้องอย่างนั้น โอ้ย2,848ไปก่อนแล้วกันนะทุกคนนะโอ้โหโอ้ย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  ไอ้ดอกแรกมาดอกแรกก็ฟาดหน้าทุกคนนะโอ้โหลูกเจได้อยู่เพื่อนมา โอ้โหลูกคิวช่องหนึ่งวะหายนิดเดียวเพื่อน ต่อฮะต่อฮะ ต่อฮะ โอ้ยได้อยู่ดอกแรกเพื่อนผางมาเลย804,000 8,480ไปก่อนแล้วกันนะทุกคนนะโอ้ย โอ้โห อย่างสุดอีกแล้วดอกแรกอย่างสุดอีกแล้วดอกแรก ให้ลายคำนวณมันไหลก่อนให้ลายคำนวณมันไหลก่อนใช่ไหม bet 50แล้วกันนะโอ้โห scatter 5ตัวเพื่อน scatter 5ตัวนี้ผมจะไม่กด ผมจะไม่กดตัวสุ่มตัวฟรีสปินนะผมจะมาเล่นตัวคูณเพื่อน ไอ้หมุนนานๆแบบนี้ไอ้กูว่าแล้วไอ้เพื่อนกูว่าแล้ว ไอ้กูไม่ยอมกูได้ bet 100ไปเลยแล้วกันบอกแล้ววันนี้ไม่มีสูตรอะไรทั้งสิ้น อะไรวะเนี่ย ไปฮะ มันต้องอย่างนั้นดิไม่มีสูตรอะไรทั้งสิ้นไม่มีสูตรรูเตี๋ยไม่มีเทคนิครูตูดอะไรทั้งสิ้นเพื่อนมันต้องอย่างนั้นดิ ไปฮะ10 คูณ 12พอนะก็เป็น100เพื่อน โบ๊ะบะมาหน่อยโบ๊ะบะมาหน่อยโป๊ะชะโป๊ะเชะ แบบนี้ซองแดงเพื่อน ลูกปลา ไอ้ซองแดงมาดอกแรกมันต้องอย่างนั้นดิ3,600ไปก่อนแล้วกันเพื่อนนะอย่าลืมเข้ากลุ่มปักหมุดใต้คอมเมนต์นะเพื่อนนะ เขากลุ่มปักหมุดใต้คอมเมนต์นะ ไปต่อฮะอย่าแผ่วเพื่อนอย่าเบาได้อยู่ขอลูกเจลูกเคช่องหนึ่ง รับโอ้โห โอ้โหซองแดงแบบนี้ชิงช้ำกับก็ต้องมาแล้วล่ะมันต้องอย่างนั้นดิ ไอ้ดอกนี้ ผ่างเพื่อน3,000ไปก่อนแล้วกันนะ6หมุนเพื่อน6หมุนมา ว้า ไอ้ เงียบกริบเงียบกริบเพื่อนอย่าแผ่วเพื่อนมันต้องอย่างนั้นดิ ชิงช้ำกับกองโอ้ย ไอ้เพื่อนอย่าแผ่วอย่างเงียบโอ้ยลูกเคแบบนี้ขอมังกรมาสิงโตโอ้โหสิงโตไม่มาเพื่อนดอกสุดท้ายบรับ ฟลับมาเออจีบกับกองช่องหนึ่งเพื่อน โอเคก็ถือว่าได้กำไรหรือว่าได้ทุนจากรอบที่แล้วลงช่องดำมาทุกคนนะ โอ้โหไปต่อนะไปต่อเพื่อนไม่หยุดไม่พอแค่นี้มันต้องไปต่อดีวะ ช่วงเวลาของ lucky time มันต้องไม่แผ่วใช่ไหมเพื่อน มันต้องไม่แผ่ว ไปฮะ ได้อยู่มาได้อยู่โอเค ไปต่อเพื่อนอย่าลืม FC หมีปักหมุดใต้คอมเมนต์นะเขากลุ่มใช่ไหมฝากกด subscribe กันด้วยนะใช่ไหม อย่าลืมถ้าไม่กดปรับถ้าไม่กด subscribe จะไม่ได้ติดตามคลิปวิดีโอสนุกๆของเฮียหมีทุกคนนะ กูว่าน่าลงช่องดำกูว่าแล้วเพื่อน กูไม่น่าโลภเลยกูไปต่อเพื่อน กูไม่น่าโลภเลย โอเค มา โอ้โห โอ้โห น่าจะหยุดรอบเมื่อกี้ทุกคนนะใช่ไหมได้ทุนได้กำไรมาแล้วน่าจะพอได้แล้วนะใช่ไหม แต่เราโลภไงใช่ไหม เจ๊งกระบ้องบ้องแบงกันเลยถ้าดอกนี้หมดก็น่าจะเลิกทุกคนนะ ไปฮะ โอเคได้อยู่ รับมาสักดอก ไอ้หมุนแบบนี้เพื่อนกูว่าแล้ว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 มันแตกให้เราแล้วไม่พอใจใช่ไหมเราไปต่อเราไม่ยอมหยุดใช่ไหมเพื่อน โอเคแล้วชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเป็นกำลังใจนะชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นงดเล่นตามนะครับนะอย่าลืม FC หมีปักหมุดใต้คอมเมนต์นะถ้าจะเข้ากลุ่มทุกนาจะให้ผมเล่นเกมในค่ายไหนแจ้งเข้ามาได้เลยผมจะเอาเทคนิคดีๆมา แนะนำพี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับนะโอเควันนี้เจ๊งกระบ้องบ้องแป้งกันไปพอก่อนแล้วกันนะทุกคนนะคุณในลาก่อนบ๊ายบายจุ๊บบอกจุ๊บบอก